สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุวรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานหนังสือพิมพ์ทันใจนิวและที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ รายการเรายังเปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียนโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ วันนี้เราพบกันในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เราคงยังเกาะติดตามคำพิพากษาศาลปกครองยะลานะครับที่มีคำพิพากษาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาล ตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ให้มีการรื้อถอน นะครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงอิฐบล็อกประตู ในส่วนที่มีผู้ไปก่อสร้างแล้วล้ำไปในที่สาธารณประโยชน์ วันนี้มีผู้สื่อข่าวอยู่ในพื้นที่จะรายงานเข้ามานะครับไปติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ วันนี้ครับผมอยู่กับผู้สื่อข่าวสองท่านด้วยกันนะครับอยู่ในพื้นที่นะครับท่านแรก คือคุณกิมหลีสาและหัวหน้าผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีสวัสดีครับคุณกิมหลีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสัญญาณชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ชัดเจนนะครับท่านที่สองครับคุณรุสรียามาซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีและเป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ทันใจนิวประจำจังหวัดปัตตานีสวัสดีครับคุณรุสรีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านใดจะเป็นผู้รายงานความคืบหน้าเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายรุสเลียมา รายงานความคืบหน้าตามคำพิพากษาศาลปกครองยะลา ให้ผู้มีอำนาจหน้าที่ทางปกครองให้รื้อถอนกำแพงอิฐบล็อก และรั้วที่มีบุคคลสร้างลุกล้ำสาธารณประโยชน์ในวันนี้วันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับแจ้งเป็นหนังสือจากเทศบาลตำบลรุสมิแลแจ้งว่าได้ยื่นขอรังวัด ที่สาธารณประโยชน์ในวันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้าอย่างไรจะได้รายงานต่อไปครับ
ครับก็คงจะเกี่ยวกับคำสั่งคำพิพากษาของศาลปกครองนะครับ ทางเทศบาลจำเป็นจะต้องให้ทางเจ้าพนักงานที่ดินมาชี้จุดว่าจุดไหนเป็นสาธารณะอย่างนั้นถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับ ครับในนามรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทน ทางรายการเราได้รับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ชาวตำบลรูสมิแลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมต้องขอขอบพระคุณท่าน อนุทินชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย อีกท่านหนึ่งนะครับ ก็คือท่าน ชาดาชัยเศรษฐ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย วันนี้ก็ขอรายงานทั้งสองท่านทราบด้วยนะครับว่าผลการดำเนินการทั้งหมดนั้นก็เป็นไปสู่เป้าหมายในการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สามารถที่จะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขได้ อีกส่วนหนึ่งนะครับหลายท่านที่ถามมา ในส่วนที่การรื้อถอนนั้น ผู้ก่อสร้าง นะครับได้สร้างลุกล้ำไปในที่สาธารณประโยชน์ แต่ในการมาลุกล้ำที่ของเอกชนหรือของประชาชนนั้น ส่วนนั้นก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับ ในเรื่องของการบุกรุก ตรงนี้ผู้เสียหายเองก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจ วันนี้ทางรายการเราขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายนะครับและเราจะติดตามวันไหนที่มีการรื้อถอนก็จะนำเรื่องนี้นะครับมาเรียนให้ทราบต่อไป วันนี้ผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงผ่านเป็นผู้ดำเนินรายการลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ